ค่ะนะคะวันนี้คุณครูจะมาสอนนะคะเรื่องเส้นขนานนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าเส้นขนานคืออะไร นักเรียนก็คงยังไม่รู้ใช่ไหมคะเพราะเรายังไม่ได้เรียนกันถูกไหมคะอันนี้มาดูนะคะเส้นขนานนะคะคือเส้นตรงนะคะสองเส้นนะคะที่มันระยะห่างมันทำไมคะเท่ากันเสมอ ส่วนอันนี้นะคะครูจะทำให้ดูนะคะการเกิดมุมมันเกิดมุมได้ยังไงนะคะอันนี้ก็คือเส้นขนานอยู่คู่คู่หนึ่งนะคะโดยมีเส้นตัดขวางนะคะทับบนเส้นขนานนั่นเองนะคะจะทำให้เกิดมุม8มุมนะคะคือมุมที่1มุมที่2มุมที่3มุมที่4มุมที่5มุมที่6มุมที่7แล้วก็มุมที่8นะคะทีนี้นะคะมันก็จะมีสมบัตินะคะของเส้นขนานนั่นเองนะคะสมบัติของมันนะคะมี4อย่างนะคะมาดูกัน ทีนี้มาดูนะคะครูสมมติครูมีมุมที่1ให้ นะคะมุมที่1และมุมที่2นะคะมุม2มุมนี้นะคะมันจะประชิดกันถ้ามุม2มุมประชิดกันนะคะจะรวมกันแล้วได้เท่ากับ180องศา นะคะ ทีนี้นะคะมาดูกันนะคะเรื่องมุมภายในและก็มุมภายนอกนะคะมุมภายในนะคะก็คือมุมที่อยู่ภายในเส้นขนานนั่นเองส่วนมุมภายนอกนะคะก็อยู่บนอะไรคะอยู่นอกเส้นขนานนะคะมาดูกัน มุมภายในนะคะมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะก็คือมุมที่4มุมที่5แล้วก็มุมที่3แล้วก็มุมที่6นะคะ มาดูกัน ทีนี้นะคะมาดูกันนะคะ มุมภายในนะคะที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะ นะคะคือมุมอะไรคะมุมที่4แล้วก็มุมที่5นะคะรวมกันแล้วจะได้เท่ากับ180องศาเหมือนกันนะคะถ้าครูให้เป็นมุมที่3และมุมที่6นะคะมุมภายในรวมกันแล้วก็จะได้เท่ากับ180องศานั่นเองนะคะ ทีนี้ครูจะมาดูมั่งนะคะเรื่องมุมภายในนะคะที่อยู่คนละข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางบ้าง ถ้าครูมีมุมที่5นะคะกับมุมที่3แสดงว่ามันจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันคะ เท่ากันเพราะมันอยู่ทำไมกันคะ คนละฝั่งนะคะถ้ามุมที่อยู่คนละฝั่งกันนะคะหรือมุมตรงข้ามกันจะมีขนาดเท่ากันนะคะ อย่างเช่นครูบอกว่ามุมที่3มีขนาดเท่ากับ100องศาแสดงว่ามุมที่5จะมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่คะ100องศานะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวครูจะมาลองยกตัวอย่างกันดูนะคะ ถ้าสมมติครูกำหนดให้มุมที่1นะคะมีขนาดเท่ากับ120องศา ครูถามว่ามุมที่2จะมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่คะ พูดดังๆ6อะไรคะ
60 องศา
60 องศานะคะเพราะว่า นะคะมุมที่อยู่ประชิดกันจะมีขนาดรวมกันแล้วได้เท่ากับเท่าไหร่คะ180 องศาและถ้าเกิดครูถามว่ามุมที่4จะมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่คะ
60 องศา
60 องศาเพราะอะไรเอ่ย เพราะอะไรเอ่ยคะ เพราะมันอยู่ตรงข้ามกันนะคะมุมตรงข้ามกันจะมีขนาดทำไมคะเท่ากันทีนี้มาดูกันมุมที่3บ้าง มุมที่3จะมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่คะ
120 องศา
120 องศานะคะ120 องศานี้ครูถามว่ามุมที่6จะมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่คะ ถ้ามันอยู่มุมภายในที่อยู่บนเส้นตัดขวางนะคะสมบัติมันเท่าไหร่นะก็คือมันรวมกันแล้วจะได้เท่ากับ180 องศาครูถามไปแล้วว่ามุมที่3เนี่ยมันได้เท่ากับเท่าไหร่คะ120แสดงว่ามุมที่6จะมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่คะ
60 องศา
60 องศานะคะ ทีนี้ครูถามว่ามุมที่5จะมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่คะ
120 องศา
120 องศานะคะเพราะมันมีสมบัติว่าอะไรนะคะมุมที่ประชิดกันจะมีขนาดรวมกันแล้วได้เท่ากับ180 องศา ทีนี้ลองมาทำทุกมุมแล้วกันนะคะมุมที่7เราจะมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่คะ
120 องศา
นะคะจะมีขนาดเท่ากับ120 องศาแสดงว่ามุมที่8นี้เราจะมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่คะ
60 องศา
ค่ะ ทีนี้เรามาลองทบทวนกันนะคะสมบัตินะคะ มุมที่อยู่ประชิดกันนะคะจะมีขนาดรวมกันแล้วได้เท่ากับ180 องศานะคะทีนี้มุมที่อยู่ตรงข้ามกันจะมีขนาดทำไมกันคะ
เท่า
เท่ากันส่วนมุมภายในนะคะที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางจะมีขนาดรวมกันแล้วได้เท่าไหร่คะ
180
180 องศาถ้ามุมภายในที่อยู่คนละข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางก็ต้องรวมกันแล้วทำไมกันคะมันทำไมกันเอ่ยมันเท่ากันหรือไม่เท่ากันคะ
เท่ากัน
มันต้องมีขนาดที่เท่ากันนะคะวันนี้นะคะครูก็ขอจบนะคะเรื่องเส้นขนานเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ